สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันแบบ Q&A เกี่ยวกับการเริ่มต้นทำ YouTube สำหรับมือใหม่ค่ะ เชื่อว่าหลายคนมีคำถามคาใจอยู่ วันนี้เราจะมาตอบกันทีละข้ออย่างละเอียดเลยนะคะ คำถามแรก ต้องมีอุปกรณ์แพงๆไหม ถึงจะเริ่มทำ YouTube ได้ ไม่จำเป็นเลยค่ะ มือถือเครื่องเดียวก็เริ่มได้แล้ว ที่สำคัญคือเนื้อหาที่เราจะเล่า ไม่ใช่ราคาอุปกรณ์สำคัญกว่ากล้องแพงๆ คือแสงและเสียงค่ะ ถ้าแสงพอและเสียงชัด คลิปเราก็ดูน่าดูแล้ว หลายคนที่ประสบความสำเร็จเริ่มจากมือถือธรรมดาธรรมดาด้วยซ้ำ แต่ถ้าอยากอัปเกรด ค่อยๆ ลงทุนเพิ่ม เช่น ไมค์เล็กๆ ไฟส่องหน้าราคาประหยัด ก็ช่วยให้คุณภาพดีขึ้นได้ค่ะ
ถ้าไม่มีคนติดตาม จะโตได้ยังไง ทุกคนเริ่มจากศูนย์ค่ะ เริ่มจากการโฟกัสเนื้อหาค่ะ หาหัวข้อที่คุณชอบและเป็นประโยชน์กับคนอื่น จากนั้นใช้คีย์เวิร์ดที่คนดูค้นหาใน Google หรือ YouTube มาช่วยตั้งชื่อคลิปและคำอธิบาย เท่านี้ก็เริ่มมีโอกาสให้คนเจอช่องของคุณแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คลิป How to รีวิวของใช้ หรือแชร์ประสบการณ์ชีวิตจริง คนจะเจอเราผ่านการค้นหาค่ะ อย่าลืมทำ thumbnail ให้น่าสนใจ และลงคลิปให้สม่ำเสมอนะคะ ช่องเล็กๆ ก็มีโอกาสโตไวได้ ควรทำคลิปยาวหรือ Shorts มากกว่ากัน ถ้าเพิ่งเริ่ม Shorts จะช่วยให้โตไวขึ้นเพราะเข้าถึงง่าย แต่คลิปยาวจะช่วยสร้าง Watch Time ให้เราเปิดรายได้ได้เร็วขึ้น ควรทำคลิปทั้งสองแบบควบคู่กันค่ะ
ควรลงคลิปบ่อยแค่ไหน จริงๆ แล้วขึ้นอยู่กับกำลังของแต่ละคนนะคะ ถ้าเพิ่งเริ่ม แนะนำอย่างน้อยอาทิตย์ละ สองถึงสาม คลิปค่ะ เพื่อให้ YouTube รู้ว่าเราจริงจัง และผู้ติดตามเห็นคอนเทนต์ต่อเนื่อง ถ้าไหวทุกวันยิ่งดีเลยนะคะ แต่ขอให้เน้นความสม่ำเสมอสำคัญสุดค่ะ ลงประจำยังไงก็ดีกว่าหายไปนานๆ ถ้าไม่มีเวลาเยอะทำยังไงดี ใช้วิธีทำคอนเทนต์แบบสั้นๆ ที่ใช้เวลาตัดต่อไม่มากก็ได้ค่ะ หรือลองใช้วิธีถ่ายทีเดียวหลายๆ คลิป แล้วค่อยทยอยลงค่ะ จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลย รายได้จาก YouTube มาจากไหน รายได้หลักๆ มาจากโฆษณาค่ะ เงื่อนไขคือต้องมีผู้ติดตาม พัน คน และเวลาในการรับชม สี่พัน ชั่วโมงใน สิบสอง เดือน หรือไม่ก็ สิบ ล้านวิวจาก Shorts ภายใน เก้าสิบ วันค่ะ ถึงจะสมัคร YouTube Partner Program ได้ แต่ก่อนถึงจุดนั้น เราสามารถหารายได้ทางอื่นๆ เช่น การขายสินค้าหรือ Affiliate ได้ด้วยนะคะ นอกจากโฆษณามีรายได้ทางอื่นอีกไหม มีเยอะเลยค่ะ เช่นได้สปอนเซอร์ รีวิวสินค้า การขายคอร์สออนไลน์ หรือแม้แต่ขายสินค้าของตัวเองผ่านคลิปค่ะ ต้องเก่งตัดต่อไหม ถึงจะเริ่มได้ ไม่ต้องเก่งเลยค่ะ เริ่มจากตัดต่อแบบง่ายๆก็พอ เช่น ใช้แอป CapCut หรือ Canva แค่ตัดส่วนเกิน ใส่ตัวหนังสือนิดหน่อย คลิปก็ดูน่าสนใจขึ้นแล้วค่ะ ถ้าไม่กล้าออกกล้องทำยังไง ไม่เป็นไรเลยค่ะ เริ่มจากทำคลิปแบบไม่ต้องโชว์หน้าก็ได้ค่ะ เช่น ทำสไลด์เล่าเรื่อง ใช้เสียงบรรยาย หรือเอา footage ฟรีมาเล่าเรื่องแทนค่ะ
ทำ YouTube ต้องลงทุนเยอะไหม ไม่จำเป็นเลยค่ะ เริ่มต้องลงทุนแค่ศูนย์บาทก็ได้ มีแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ตก็เริ่มแล้ว ค่อยอัปเกรดอุปกรณ์ทีหลังตอนมีรายได้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะมีรายได้ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยค่ะ ถ้าทำคอนเทนต์ที่คนสนใจ ลงคลิปสม่ำเสมอ บางคนก็ สามถึงหก เดือนก็เปิดรายได้แล้ว แต่ถ้าใช้เวลานานกว่านั้นก็ไม่แปลกค่ะ บางคนอาจใช้เวลา หนึ่ง ปีขึ้นไป สำคัญคือ อย่าหยุดทำค่ะ ทำคลิปแนวไหนดี ถึงจะมีคนดูเยอะ เริ่มจากสิ่งที่เราชอบ ผสมกับสิ่งที่คนกำลังสนใจค่ะ เช่น คลิป how to คลิปรีวิวสินค้า เล่าเรื่องเทรนด์ หรือแชร์เคล็ดลับต่างๆ จำเป็นต้องศึกษา S E O ไหม ควรรู้พื้นฐานค่ะ อย่างน้อย เรื่องการตั้งชื่อคลิป title การอธิบาย description และการใส่ tags tags จะช่วยให้คนเจอคลิปเราได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
ถ้าคลิปแรก ๆ ไม่มีคนดูเลย ควรทำต่อไหม ทำต่อไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งท้อ ทุกคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกัน คนดูจะค่อยๆ เพิ่มขึ้น ถ้าเราลงคลิปสม่ำเสมอค่ะ
ทำ YouTube ปี สองพันยี่สิบห้า ยังทันอยู่ไหม บอกเลยว่ายังทันมาก ๆ ค่ะ เพราะ YouTube ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ชมหลายพันล้านคนทั่วโลก สำคัญคือทำคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายค่ะ ถ้าไม่มีไอเดียทำคลิป จะทำยังไงดี ใช้วิธีดูจากสิ่งที่คนกำลังสนใจ เช่น Search ใน YouTube ดูเทรนด์ใน Google Trends หรือ TikTok แล้วเอามาปรับให้เข้ากับแนวของเรา ก็จะได้ไอเดียใหม่ๆ เยอะเลยค่ะ
ต้องทำคลิปยาวไหมถึงจะมีคนดู สมัยนี้ไม่จำเป็นเลยค่ะ คลิปสั้นๆ แบบ YouTube Shorts ก็มาแรงมาก แค่ สิบห้า ถึง หกสิบ วินาที ก็ช่วยให้คนรู้จักช่องคุณเร็วขึ้น ส่วนคลิปยาวเหมาะกับการเล่าเรื่องหรือสอนเชิงลึกค่ะ แนะนำทำผสมกันไปจะดีที่สุดค่ะ ต้องใช้เงินโฆษณาไหมกว่าจะโต ไม่จำเป็นเลยค่ะ ช่องใหญ่ๆ ส่วนมากโตจากการทำคอนเทนต์คุณภาพ ปก thumbnail และหัวข้อคลิปที่ดึงดูดค่ะ โฆษณาอาจช่วยได้ แต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักค่ะ อยากทำ YouTube แต่กลัวไม่มีคนดู ทำยังไงดี ทุกคนเคยเริ่มจากศูนย์ค่ะ ไม่มีใครเปิดมาแล้วมีคนดูเป็นหมื่นทันทีหรอกค่ะ สำคัญที่สุดคือ อย่าท้อ ให้มองว่าทุกคลิปที่ทำคือการฝึกฝน ยิ่งทำมากก็ยิ่งเก่งขึ้น และจะเริ่มเจอผู้ชมที่ชอบคุณจริง ๆ ค่ะ จำเป็นต้องเข้าใจ YouTube Analytics ไหม Analytics คือเครื่องมือสำคัญมากค่ะ มันจะบอกว่าใครดูคุณจากไหน ดูกี่นาที หยุดดูตรงไหน ใช้ข้อมูลนี้มาปรับปรุงคลิปครั้งต่อไป จะช่วยให้ช่องโตไวขึ้นมากค่ะ ควรลงคลิปเวลาไหนดีที่สุด ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ แต่คุณสามารถเช็คได้ใน YouTube Studio เลย ว่าผู้ชมของคุณออนไลน์เวลาไหนบ่อยที่สุด แล้วใช้เวลานั้นเป็นตัวช่วยค่ะ ถ้าไม่มีข้อมูล ให้ลองช่วงเย็นหลังเลิกงาน หรือเช้าวันหยุดค่ะ จะมีคนออนไลน์เยอะขึ้น ใช้ เอ ไอ ทำคลิปได้ไหม คำตอบคือ ได้ค่ะ ตอนนี้ YouTube เปิดกว้างเรื่องนี้แล้ว แต่ต้องบอกชัดเจนว่าเป็นคอนเทนต์ที่ใช้ เอ ไอ ช่วย ไม่ใช่แอบอ้างว่าเป็นของจริง และห้ามละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ ควรทำคอนเทนต์ตามใจตัวเอง หรือทำตามที่คนดูอยากดู ควรผสมกันค่ะ ทำสิ่งที่เราชอบ แต่เล่าในแบบที่คนอยากฟัง แบบนี้จะอยู่ได้นาน และไม่เหนื่อยเกินไป ควรลงทุนจ้างคนตัดต่อคลิปเลยไหม ควรเริ่มแรกยังไม่จำเป็นค่ะ ควรเรียนรู้เองก่อน พอช่องโตแล้วงานเยอะขึ้น ค่อยจ้างทีมมาตัดต่อช่วยก็ได้ ทำคอนเทนต์ซ้ำกับคนอื่นได้ไหม ทำได้ค่ะ เพราะสิ่งที่ทำให้แตกต่างคือตัวเรา วิธีเล่า มุมมอง และสไตล์ของเรานี่แหละ ที่จะทำให้คนจดจำ
จำเป็นต้องพูดเก่งไหม ถ้าอยากทำคลิป YouTube ไม่ต้องค่ะ หลายช่องไม่พูดด้วยซ้ำ ใช้ซับ ใช้เสียงพากย์ เอ ไอ หรือทำแบบ How to เงียบๆ ก็มีคนดู สำคัญคือสื่อสารให้เข้าใจค่ะ เริ่มต้นควรโฟกัสที่คุณภาพหรือปริมาณ โฟกัสที่ปริมาณก่อน เพื่อฝึกฝน แต่ไม่ใช่ทำลวกๆ พอเริ่มคล่องแล้วค่อยเพิ่มคุณภาพของคลิปขึ้นทีละนิดค่ะ ทำคลิปยาว สิบ นาทีขึ้นไป เพื่อโฆษณาคุ้มกว่าคลิปสั้นจริงไหม จริงค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกช่องจะเหมาะ เพราะคอนเทนต์ไม่จำเป็นต้องยาว ก็ไม่ต้องยืด เพราะคนดูอาจกดออกกลางทาง ให้เน้นที่คอนเทนต์เหมาะสมกับผู้ชมมากกว่าความยาว กังวลว่าหน้าตาไม่ดีจะทำ YouTube ได้ไหม ได้แน่นอนค่ะ เพราะผู้ชมสนใจเนื้อหาและความจริงใจมากกว่าหน้าตา แถมยังมีอีกหลายแนวที่ไม่ต้องเปิดหน้าเลย เช่น การ์ตูน พากย์เสียง แคสเกม ใช้เพลงฟรีจากไหนได้บ้าง มีหลายที่ค่ะ เช่น YouTube Audio Library Free Music Archive หรือเพลงที่มี Creative Commons แต่ต้องอ่านเงื่อนไขให้ดีนะคะ จะหาคนติดตาม หนึ่งพัน คนแรกได้จากไหน โฟกัสที่เนื้อหามีประโยชน์ ตอบคำถามคนจริง ๆ และแชร์ในกลุ่ม Facebook TikTok หรือเพื่อนๆ ให้ช่วยกันดู แค่ หนึ่งพัน แรกใช้แรงบอกต่อได้ค่ะ
ใช้ เอ ไอ ทำคลิปแล้วจะโดนแบนไหม ไม่โดนค่ะ YouTube อนุญาตให้ใช้ เอ ไอ ได้ แต่ต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ และควรเปิดเผยตรงๆว่าใช้ เอ ไอ ถ้ามีการเล่าเรื่องแทนคนจริง ๆ ค่ะ
ควรทำคลิปแบบพากย์เสียง เอ ไอ หรือพูดเองดีกว่า ถ้าพูดเองได้จะดีกว่า เพราะมีความเป็นตัวเอง แต่ถ้าไม่สะดวกใช้ เอ ไอ ก็ได้ เพียงแต่ต้องเลือกเสียงที่ฟังง่าย และอย่าลืมปรับให้เข้ากับสไตล์ช่องค่ะ ต้องมีทีมงานไหมถึงจะทำ YouTube ได้ ไม่จำเป็นค่ะ หลายคนเริ่มจากคนเดียวทั้งหมด ทั้งถ่าย พูด ตัดต่อ พอช่องโตแล้วค่อยขยายทีมก็ได้ค่ะ ถ้าเริ่มวันนี้ควรทำอะไรเป็นสิ่งแรก สิ่งแรกคือหาหัวข้อหลักของช่องค่ะ แล้วลองทำคลิปแรกทันที อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ เพราะความเก่งจะพัฒนาขึ้นมาจากการลงมือจริง ๆ เท่านั้นค่ะ
นี่คือ Q and A หรือคำถามที่คนถามกันบ่อยๆ เกี่ยวกับการเริ่มต้นทำ YouTube ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณเห็นว่าการเริ่มต้นไม่ยากอย่างที่คิด ที่สำคัญที่สุดคือต้องเริ่มลงมือทำจริง ๆ ค่ะ เพราะทุกช่องที่คุณเห็นวันนี้ก็เคยเป็นมือใหม่เหมือนคุณมาก่อน อย่ารอให้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ลงมือเลยค่ะ แล้วคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกคลิปค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ